เห็ดปวก ได้หมูเห็ดปวกแล้วยายทอง เก็บเห็ดได้
อืม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะวันนี้มากันสองคนเก็บเห็ดป่าตัวบ้านตัวเองเด้อ บ่เอาเด้อเต่าป่าข่อยบ่เลี้ยง ข่อยบ่เลี้ยงเต่าป่าเด้อพี่น้อง มาซ้อมเมืองว่าเขาออกบ่ เขาป่ากันจ้า มากับยายทอง
ห้อยห้อยรถเขาเจ้ามาอยู่ดี
มากับยายทอง <laughs> มื้ออื่นต้องไปป่าไงมื้อนี้มาป่านี่ก่อน
คือว่าแม่หน่อยสิไป
พี่น้อง เห็ดอะไร เห็ดเพิงน้อย <laughs> ไม่ใช่เห็ดเพิงอันนี้นี่ ดอกแรกแหกหมันเห็ดเพิงน้อย <laughs> เออ เห็ดเพิงน้อย เห็ดพง เห็ดพงต้อสลองงองตัวนี้ เออ แกงเสียบอยู่ด้วย <laughs> โอ้ย น้องเอางุนป่ามาแล้วจ้า มาเก็บพอดีมาเก็บเห็ดได้เอางุนป่ามาเอาคนละปุ่มก็ย้ายท้อง
เอาเอาตัดเอา
<laughs> เอา หันหันหันโอ้ยโอ้ยยุง พี่น้อง ยุงจีหามข่อย
มันก็ได้ของปลาด้วยพี่น้องรับรองมันค่อยบ่ได้เต่าปลาแท้ๆ
วุ้ย อืม อืม ได้แล้วแล้วได้
แซ่บบ่
แซ่บเอากินมันตุกๆมันหวานตุ่มๆ
หวานบ่ซุ้มนี่ อืม
อืมอืมแซ่บ
อืม ตัวนี้สมแห้ง
อืม
ตัวน้ำไผ่น่ะสมแห้ง
อืมหอมไปให้สุกเดี๋ยว
อืม
ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวไปเอาอีกต้นทางพุ่นมีอีกอยู่ ทางมองเฮาเก็บเห็ดเห็ดอันเห็ดปวกแหม
ต้นนี้เขาถือเขามาเขาก็มาพอตลอด
ขอยย้อมยุงพี่น้อง เออ ได้แล้วบ่ได้เตาปลาเด้ ได้แล้วได้แล้วใส่ปลาแล้ว <laughs> แซ่บแซ่บ องุ่นปลาพี่น้ององุ่นปลา โคยบักโคยบ้านข่อยเอิ้น อุ่นพี่น้องโอ้ยฮะ โอ้ยนี่ละแซ่บแซ่บ ไว้เขา ไว้เขาสุกสุกเต็มที่ เอาลงมาลงมาลงมา เออ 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 อืมไว้เขาสุกเต็มที่ นี่แหละ หวานหวาน <laughs> นี่แหละโคยองุ่นปลาพี่น้อง โอ้ลูกปุ่มหนึ่งเดี๋ยวสิเอาปุ่มปุ่มก่อน ต้นงานี่เขาเจียวได้บ่ ลงมาลงมา โอ้ได้ยี่หลีอ้อได้แล้วได้แล้ว ว้า องุ่นปลาพี่น้อง อุ้ยยุงกัด อุ้ย อุ้ยใหญ่ใหญ่ อุ้ยหน่วยงามจ้ะนะชิมดูสิ อืมของป่าไร้ปลอดสาร อืมหวาน อืมน้ำดำหวานครับ อืมอืม อืมอืม อืม อืมเขามีไนท์ผมนะพี่น้อง บกกืนไนท์เขาเด้อ อืม นี่แหละค่ะวิถีอีสาน หาของป่า นี่ยังก็เอาจ้ะ ไปหันปล่อยไว้เขาสุกก่อนพี่น้องมาเห็นเห็ด เห็ดปวกจ้ะเห็ดปวกป่านี่ ดอกงามเด้อ อืมข่อยบ่มีหมองไว้ <laughs> จะบอกโคยเดี๋ยวจะเปลี่ยนไหมท้องเอาแต่บอกโคยข่อยเสียวเห็ดเด้อ <laughs> โอ้ยหกเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดกับหกหก ข่อยบ่มีหมองไว้ไว้เห็ดได้บาทมีแต่บอกโคยเฮ้อ เดี๋ยวไปเห็ดตามไปก่อนท้องก็ได้แต่บักสมโคยคือกัน โอ้จะดอกมันมาอันหน่วยมาป้าก็จะองุ่นอีหลีเนาะ
อืม
องุ่นปลาเนาะ
เอาไปแช่น้ำเกลือไว้มันเป็นแบบคันๆคอจักหน่อยอยู่ได้กินอยู่
อืม แม่น อืมนี่หน่วยนี่แซ่บหวานนี่เราดำดำ ได้เห็ดสองดอก
แต่ว่านั่นได้
เออสิมุนแล้วค่อยตรงมา หาแนวอันนี้ไว้ก่อน
อื มออกสมหวานแซ่บ
เอา เอา เอาไปตองก่อน เห็ดนี่ไม่ใช่เห็ดอันนี้พี่น้อง
นี่แหละมันคอยว่ามันเฮ็ดละโงก
<laughs> มันก็คือได้หมากอีหยังหมากอีหยังจังสัน
ข่อยก็ชมมาพี่พี่ค่ะ
ก็ดู อืมหมากอีหยังอะเนี่ย
งามเนาะ
เอาเป็นหมากอีหลีตัวนี่
มันเป็นหมาก
อืม หมากอีหยังนี่ละแต่ว่าก็เห็นกระแตกินอยู่เด้ แสดงว่ามันกินได้อยู่นั่น
มันคือหมากกระจกลก
อืม
น่ะมันเอาได้หลายเติบแต่เด้อ
หมากอีหยังบ่ เออได้หมูเดียวยายท้องได้หลาย เห็ดหน่อยเห็ด เห็ดเผิงหน่อย
แต่ว่ามัน
แกงแซ่บถือเด้อล่ะ
อืมหัน
อืมอืมก็
มาท่านได้เบิ่ง
อืมหมูเดียวติละนี่
อืมได้บางหัน
เออ
บอกว่าจะได้แกงแล้ว
หมูเดียวออมหนึ่งเลย
ว่าสิบ่ได้ออม
<laughs> เขามีเป็นหมูตีนกับพวกเก็บเลยเนาะ ไป บ่ได้ขา <laughs> โอ้ย บ่ได้ขาซ้ำให้ปวกเนาะ <laughs> ห้อยคนเหยียบเหยียบจนว่าขา ว่าหัก โอ้ย เออดอกน้อยช่ำๆซะละมึงนะ เดี๋ยวมันก็ดู มีท้องพอเฮ็ดปวกพี่น้องเฮ้ยปวกจีก
เออให้ปวกที่หมอนี่ว่า
โอ้ ยดอกน้อยให้
นั่นอยู่ในตาน่ะ
โอ้ยมึงนะ พี่น้อง ดอกซ้ำนี่คนมาสิเห็นล่ะ
บ่เห็นจังไดมันตั้งอยู่ทางนอกผุนทุ่มหนึ่งก็ก็เลย เขี่ยมาเขี่ยมา
ข่อยบ่เห็นแล้วจังสิ
ดึงเอาพร้อมได้ยิน
ก็ดึงเอาแล้วสิไปกลนให้ซ้ำน่ะ
ขึ้นได้ก็ได้ขึ้นบ่ได้ก็แล้ว
เออ เขาก็ล่างมันบ่ได้อยู่แล้วเพราะว่าขาเขาน้อย
อืม
มันมีอีกบ่เราข่อยสิเหยียบเห็ดอีกบ่
นั่นล่ะข้อยก็เอาอยู่หันละวังหันมัน
เด้อ
มีสามสี่ดอกขึ้นก้อนหมูน่ะ ข้อยเลยว่าน่ะปีกเห็ดปวกยังมาดอกดอยแท้ข้อยยังว่าอยู่ มันบ่ได้ยิน
จังสิต้องพี่หาตัวนี้
อืม ก็เห็นหมองในอยู่หมองน้ำเจ้านี่แหละก่อน เลยว่าเฮ็ดปวกมันมาดอกน้อยดอกเฮ็ดแท้ว่าจังซี่ว่า
ได้ยินว่าดอกน้อยดอกนี้ตะว่างบ่ได้ว่าเฮ็ดปวกนึกว่าเฮ็ดดอกอันนั้นไหมเฮ็ดอัน เฮ็ดไอ้
ยังว่าน่ะปี
บัดนี้เห็นโดนแต่เอ้าคือโดนทำไมไงนี่
เฮ็ดปวกยังมาดอกน้อยแท้ว่าซั่น
อืมเพิ่นได้พี่น้องเฮ็ดปวก ได้หมูเฮ็ดปวกแล้วย้ายท้องเออเฮ็ดปวกแม่
แต่ยังว่า
มึงขายเฮ็ดปวกพี่น้อง ซ้ำมาใหญ่กว่าเฮ็ดปวกไก่น้อยนิดเดียว
อืม
โอ้ย เฮ็ดปวกจิกหน่อยพี่น้องเอ้ย
เพื่อนเขาสิว่าบอกว่าอืม
อืม
อีเฮ็ดปวกยังมาดอกน้อย
ปาด ได้หมูเป็นอันเป็นไล่ๆผุนเด้อจังสิพอ จังสิเต็มตาในรุ่นนี่ <laughs> เออมันหมานแล้วกับนี่พ่อนั่นอยู่ พ่อล่างอยู่ เอาคันสิน้อยกว่านี้ก็บ่ไหว <laughs> แล้วก็สิแต่ว่าคันมันแข็งแข็งเนี่ยก็โออยู่
มันแข็งอยู่แล้วนะ
แต่ว่าคันเป็น ถ้ามันบ่แข็งก็บ่เป็นตาเอา
ร้อนอีก
บ่ แต่ดอกใหญ่กว่านี้ข่อยยังบ่เห็นอยู่ อืมพี่น้องล่ะ อืม นี่เป็นจังซี่ อืมดึงออกโลด อืมบ่ต้องกลน <laughs> มันบ่กลนดอก มันกลนบ่ได้ดอก <laughs> เออ บ่ต้องกลน อ๋อสิออกหลายๆอยู่ตัวนี้ มันสิมีหลายๆอยู่ด้วยเนาะ มึงหามึงหามึง พี่น้อง มันต้องเพียนใบตองน้ำตัวนี้ เออ มันมองได้ใบตองยาวเขากับบ่เป็นตาเอาเนาะ ขาก็ยาวเกิน โอ้ย เขาจับอันนี้เองก็บ่เป็นตาทาย อืม บ่ดอกงามๆเพิ่นบ่ได้ ดีใจเพราะว่า
อ๋อมันดอกเนาะ ปีนั้นข่อยเอาอยู่หันนะ
ว่า มันบ่เล่าใจนะแหม
เอาอยู่อัน เลาะคันแท้
อืม
ได้ตาหนึงละครับ คันแม่นอัน
ยายท้องได้ เออได้เลยแกงแล้วได้แกงแล้ว มันหมัน เห็ดปวก ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะค่อย <laughs> ได้ได้น้ำเพิ่นหนึ่งหันจักดอกเลยอืม สี่ห้าดอก สิบดอกอยู่เออมดกัดข่อยอีหยัง นั่งดอกน้อยเนาะเดี๋ยวเห็ดนี้ก่อนอู้เห็ดนี่คือดอกงามแท้บาทนี่ อู้เห็ดเพิงดอกนี่มาดอกไงแท้ <laughs> ดอกใหญ่ที่สุดตั้งแต่แต่ที่เห็นมา <laughs>